โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม อ่า วันนี้พบกับผมนะครับ Sae Bank นะครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเกมนะครับ Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับผม หรือว่า เอฟ เอส ยี่สิบสอง นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูราคาใน Steam กันครับผม อ่า เนี่ยผมจัดไปแล้วนะครับ ดูราคาผม นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม โอ้ อันนี้ยกชุดครับผม ซื้อ ซื้อยกชุดนะครับ สองพันห้าร้อย แพงชิบหาย แพงจริงครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพนะครับ อ่า แหมเฮ้ย ภาพมันสวยแรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าในเกมดูครับ ภาพเป็นไงครับผม ไปครับเลยครับผม ตื้อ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 โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมจะไม่กดข้ามนะครับ เดี๋ยวดูครับ ดูเปิดเกม อ่า <laughs>
A wise man once said, to forget how to dig the soil, tend the earth, is to forget ourselves.
Hello, what's up, man?
Well, maybe some have, but a few of us still know. You gotta be willing to put in the time, make the sacrifices, and the hard choices. The job's got its perks, don't get me wrong. The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin.
อ่า อุ้ย สวยมากครับ ไม่ เฮ้ย สามจีบจริงไอ้น้องสาวเนี่ย สวยนัดนี่วะ
But don't think it's a game.
อย่าน้องสาวขับรถไทยเนาะ โอ้ขับรถไทยนะครับผม
The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you. You fall,
เฮ้อข้าวโพดตายมา แล้ว
you get back up again.
อะไรเนี่ยจอนชาวไร่
'Cause this is more than just a job.
<laughs>
It's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're gonna do it all over again, better,
จะข้ามไหมครับ <laughs> ข้ามไหมข้ามไหมอ่าดูไปดีกว่าครับ
tomorrow?
ดูได้เลยนะครับผม เสียดายครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับผม ดูให้คุ้มครับผม
Day after day. Season after season. Year after year.
โอ้ ครับเก่งร้อย
That's a calling that's never ending.
น้องสาวแหม
It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth. And farmers will be around as long as such a thing exists.
Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today.
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอสิบล้อ ไทยผมครับนี่ไม่นานแล้วครับผม
So when you feel alone out there in the field,
<laughs> เจอมอดไทยแน่ๆครับ ไม่รู้ลงมอดได้เปล่านะครับภาคนี้นะครับผม
just remember you're not.
ต้องรอลุ้นครับ
Think about all those that have come before you and all those that'll follow. Plant today. Harvest tomorrow.
เชดโด โคตรเท่ครับผม อ่ามาแล้วครับ อ่านี่หน้าเกมนะครับผม ดู เดี๋ยวขอดูการตั้งค่าก่อนนะครับผม Very high Full screen อันนี้เนี่ยแสงนะครับผม อันนี้มุมมองครับ อันเนี้ย โอซัก ให้มันใกล้ๆครับ อ่าโอซักประมาณห้าสิบเจ็ด โอ้ อ่านไม่ออกครับผม อันนี้เพลง โอ้ภาพน่ารักดีนะครับผม ภาพเหมือนการ์ตูนแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเทสกันครับผม เดี๋ยวรีวิวให้ครับ จัดเต็มครับผม Continue Enter ผมรอนานมากนะครับ ผมซื้อไปตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนไหนอะตั้งแต่เดือนกันยานะครับผม กันยาหรือสิงหาเนี่ยครับ ซื้อไปนานมากแล้วครับผม เริ่ม อ้าวแต่งตัว อ่า เดี๋ยวขอแต่งให้เหมือนคนไทยนะครับ อ๋อ นี่ครับผม คนไทยนะครับ ต้องตาปูดๆครับ อ่า สายเขียวเท่านั้นครับผม อ่า อ่า นี่ดีกว่า อันนี้นะครับ คนไทยนะครับผม นี่ครับ คนไทยนะครับ อ่า คนไทยต้อง skinhead ครับผม skin face skin face อ๋อ เลือกชุดได้เยอะนะครับผม โอ้ นี่นักแข่งครับ นี่ครับ คนไทยครับ บ้านๆครับ ไปครับ ไม่อะไรมากผม มีหมวกด้วย ไม่เอาครับ ผมชอบทรงหัวล้านครับผม โอ้ยแว่นตาเอาแล้วครับ ไป อัดคลิป ไปครับผม อ่า นี่เปิดเกมครับ อ่า ภาพโคตรกากนะครับ โอ้ ภาพกากมากครับผม เออเดี๋ยวนะครับบางทียังไม่ได้ลงเลยครับผมเดี๋ยวผมลองไปหารีเชสดูครับเหมือนของฝรั่งครับที่ภาพสวยๆครับผม อ่า นี่เปิดเกมมานะครับอ๋อมันได้กดเลขเก้าอ๋อเลขเก้าเป็น map นะครับผม อืม นี่ครับ map map ครับผม map นี้กว้างนี่ครับ อ่ะขอ test หน่อยละกันฟาร์มยี่สิบสองเป็นไง เล่นเหมือนสิบเก้าทุกอย่างครับผมระบบอะไรเหมือนนะครับแค่เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนแถบเมนูครับผม อืม ผมจ้างคนงานไว้ผมรวยอ่า ใช้ได้ครับสวยครับผมว่าสวยกว่าฟาร์มสิบเก้าแบบว่าธรรมดาผม ภาพอะไรสีชัดกว่านะครับ นี่ถ้าลอง mod ลองอะไรนี่น่าจะสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวเราคนไทยครับคนไทยเก่งอยู่แล้วครับผมเด็กไทยครับผมเดี๋ยวเราหมดสิบล้อไทยครับ H C อ๋อ C ภายในนะครับเหมือนกันครับผม ระบบเหมือนทุกอย่างครับ ลุยลุยลุยวัยรุ่น โหอันนี้สมจริงนะครับนี่ดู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  สมจริงสมสมจริงครับผมดีกว่าภาคสิบเก้าครับ แต่ฟาร์มสิบเก้าสนุกครับผมมันลง mod ได้เยอะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอชมนะครับว่าเขาจะพัฒนาแบบไหนครับว่าจะลง mod ได้ไหมนะครับนี่ลง mod ไม่ได้ครับผม อ่า จอนชาวไร่ครับ พี่จอนพี่จอน โหพวกเข็มไม่สวยดีครับผม สวยดีครับเทมาครับผม เทแรงนี่ว่าพี่ลวงเอ้ย โอเคผมเข้าใจผมเคยเล่นฟาร์มสิบเก้า ไม่ต้องมาสอนผมอันนี้ปิดแท็บเมนูนะครับ ไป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  ผมชอบตรงนี้ครับผมนี่ครับที่มันที่มันตีฝุ่นออกครับนี่ครับตีเศษออกครับ สวยมากครับผม สมจริงมาก ผ่านนะครับผมว่าผ่านนะครับราคาพันสองนะครับ ซื้อแต่ครับ <laughs> ซื้อแต่ครับซื้อแต่ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีปรับภาพนะครับปรับปรับให้มันสวยนะครับเมื่อกี้ ที่ว่าตอนตั้งค่าในเกมมันปรับไม่ได้ปรับได้แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปลองรีเช็คครับไปภาพสวยๆครับผม อ้าวไปไปไปทำงานขยันทำงานหน่อยจอนเช้าเลย ไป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  ตรงนี้อะไรครับเนี่ย อ่ามันเหมือนเขาแนะนำนะครับ โอ้โหขอขอขับรถหน่อยครับผม เบิร์นยางเบิร์นยางครับ ไป <laughs> เท่ครับ ผมนี่มีบุญจริงๆได้เล่นภาคยี่สิบสองด้วยสุดยอด สุดยอดวัยรุ่น เดี๋ยวขอดูแถบตั้งค่าหน่อยครับอ่า เขาทำมาดีครับจัดระเบียบน่ารักดีครับผม อันนี้มีภารกิจด้วยครับเหมือนเดิมครับผม อืมอันนี้น่าจะปรับเวลานะครับ อันนี้ปิดรถเปิดรถนะครับผม ซีซั่นฤดู อืม อ๋ออันนี้ปิดสตาร์ทปิดเปิดสตาร์ทรถเองนะครับผม ไปคนไทย คนไทยสายสายเยอะครับผมลุยครับ โอ้โหดินนะครับโอ้สมจริงมากครับสวยสวยสวยงามมากครับผม เดี๋ยวผมไปมั่วฝ่ายนู้นดีกว่าครับ อ่า รีวิวคร่าวๆนะครับ ไปไปขยันทำงานหน่อยตอนเอา ไปไป ไทยไป ค่าแรงวันละสิบบาทนะครับแถมลูกอมอมยิ้มนะครับอืม โอ้ยมีการ์ดด้วย จะขอเดินสำรวจสำรวจก่อนนะครับผม ช่วงนี้ติดอ่างครับผมพูดพูดพูดไวพูดเร็วแล้วติดอ่างครับ อ่าเดี๋ยวไปทุกข้าวนะครับ อ่า เปิดประทุนหน่อย เมสซี่ ผมชอบตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มันสมจริงมากครับผมดูครับดูครับ นี่ครับ พรวนดินนะครับผม ดินฟุ้งสมจริงมากครับ ผมรอให้ลงมอดไทยได้อย่างเดียวนะครับรอให้ลงมอดได้ครับผมว่าสนุกแน่ครับผม ซื้อเลยครับราคาพันสองครับผมเก็บเงินได้เลยครับเก็บไม่ได้ขโมยเงินแม่ครับผม สุดอยู่แล้วครับเด็กไทยครับผม ดูครับ นี่สวยงามครับ อ่าอันนี้ปลูกเมล็ดนะครับ เดี๋ยวขอทุบข้าวนะครับผม นี่ภายในนะครับ ได้หิดเดียวเองครับทุกคน <laughs> ธรรมดาครับข้าวนี้ครับผม เดี๋ยวผมขอครับปิกอัพไปเที่ยวหน่อยหน่อยนะครับอ๋อเดี๋ยวผมเอาข้าวไปเก็บก่อนครับผม เอาข้าวไปดั้มก่อนแล้วเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ครับ ลงไปแล้ว อ๋อนี่ครับลงแล้วครับ มันต้องกดตัวไอนะครับ เมื่อกี้ผมไปกด Ctrl I ครับผม อ่า สวยงามครับ โอ้ยกลับบ้านดีกว่าไปดูดกัญชาสักสองหลุมเลย ชาวไร่สายเขียวนะครับ อ่า อ๋อเดี๋ยวผมพอขับรถยนต์ขับปิกอัพไปเที่ยวหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพาไปทัวร์ครับ ไปวัยรุ่น อุ้ย โอ้โห เกือบชนบ้านเองครับ เมากัญชาครับผม อ่า เดี๋ยวพาทัวร์ครับ โอ้โห อันนี้ อันนี้ไร่อะไรครับเนี่ย ข้าวโพด สีมันจืดนะครับ เกมฟาร์มครับ ที่จริงผมว่าเขาน่าทำให้สีมันสดนะครับ แบบว่าไม่ต้องมาลงมอดอะไรเพิ่มครับ แบบว่าสด สดมาจากเกมครับ ฟาร์มสิบเก้านะครับ ฟาร์มสิบเก้าสีจืดมากครับผม โอ้ ผมพาทัวร์เองครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เฮ้ยหลวงไปไหนหลวง หลวงไปไหนหลวง ขึ้นรถปะหลวง อืม อืมชนซ่องฮือ <laughs> ผมนึกว่ามันชนคนได้นะครับ เมื่อกี้คนหายครับผม อ๋อ นี่น่าจะร้านซ่อมรถนะครับ ผมขอดู เดี๋ยวผมขอเช็คร้านค้าหน่อยนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้างครับผม โห โอ้ โอ้ คันนี้เท่มากครับผม สวยครับ สวยครับ อ๋อ ร้านค้าเขาทำสวยนะครับ ดูครับ ดูพื้นหลังครับ นี่อยู่ในโรงเลยครับผม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ผ่าน ผ่านมานี้ บังช็อป ผมว่ารถน่าจะเยอะกว่าสิบเก้านะครับ ดูครับผม หรือว่าเท่ากัน โอ้โห คันนี้สวยครับผม ห้าร้อย เอช พี โอ้ เกิน เพราะไม่มีตังค์ซื้อนะ แต่ว่ากี่บาทเลยนี่ หนึ่งแสน นี่รถตัด ตัดอ้อยนะครับ ซูการเรน โอ้นี่โอ้ทุกคนนี่นี่มันรถอะไรนะทุกคน อย่างสวย รถหิมะไหมที่ว่าดันที่ว่าดันไอหิมะใช่ไหม ผมว่าใช่แน่ๆครับผมโอ้สวยครับ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีโกงเงินก่อนครับผมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับโอ้ปิกอัพปิกอัพ โอ้ไฟหน้าไฟหน้า อืม หืม โอ้โหอยู่น่ากลัวมากครับผมรถอะไรไม่รู้ อ๋อนี่รถตัดไม้พวกนี้นะครับผม โอ้คันนี้เท่มากครับผมสวยครับ โอ้ สมจริงนะครับเกมนี้ครับภาคนี้สมจริงมากครับผมผมมาสมจริงนะ พวกเอฟเฟกต์รายละเอียดอะไรเขาทำดีนะครับผม เดี๋ยวขอดูสิบล้อไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาวิธีโกงเงินนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมมาเอากลับบ้านนะลูกหนึ่งแสนหนึ่ง อืมพอมีเก้าหมื่นเองจ้างจอนชาวไรตั้งจะมันเลย โอ้ยโดนชนครับผมโดนชนครับโดนชนโดนชน เฮ้ขับรถไม่รู้ภาษาเลยตอน สอนพ่อมในพี่ผมของดิเอ็นยกล้อ อืมกับบาซิ่งครับผม เอียบเบรกนะครับอ่า ผมจะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับอ่าเพื่อคนดูครับผม ขอบคุณ สามพัน ซับมากนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่ไม่มีผมวันนี้ครับผม รักคนดูทุกคนนะครับอืม เขินครับผม เขินเขิน โอ้โหแรงมากครับ รอยยีเองอะตันหรือ ต้องพาไปรีแมปแล้วครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม อ๋อเดี๋ยวให้น้องเขาไถก่อนนะครับอ๋อไถไวมากครับผมเดี๋ยวผมยับรถเกี่ยวออกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ก่อนครับ ดูรายละเอียดครับ ชอบมากครับผม นี่ครับผม สุดยอด นี่ครับ ดินพรวนสมจริงมากครับผม มาเดี๋ยวผมครับเอง ตอนครับ ไม่เฮ้ย ขอนหมอมเมาครับมานุกไหม เดี๋ยวผมครับเอง ไม่ต้องยก เออผมไทยยาวๆเลยเนี่ย เราคิดเราคิด ผมชอบครับทุกคน สมจริงครับ สมจริงมากครับผม ชอบมากครับ อ่า โอเคครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่า มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้นะครับผม เดี๋ยวรอประกาศครับว่าจะลงมดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอเขาพัฒนาผม โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ